This is a จดหมายรัก ที่เราใช้เวลาเตรียมมาทั้งคาบ แล้ววันนี้ ฉันจะส่งมาให้เธอ เราคิดว่าเธอเองก็มีใจให้เราเหมือนกัน เพราะว่าเธอชอบแอบมามองเราอยู่เสมอไงล่ะ
อืม หน้าก็หวานใช้ได้แฮะ เป็นลับก็แล้วกัน <laughs>
แล้วเธอก็ชอบเขินจนแก้มแดงด้วย <laughs> เห็นไหมเห็นไหม เธอกำลังหน้าแดงอยู่แล้วโว้ย โหกำลังวาดรูปอยู่ด้วยแฮะ แถมดูคล้ายๆฉันซะด้วย นั่นโตเหรอวะ
หิมะตกหนักจังแฮะ
<laughs>
นี่เล่นแต่มือถืออีกแล้ว ไม่สนใจกันใช่ไหม นี่นะ
เฮ้ย มึงเล่นเชี่ยอะไรเนี่ย
ยังมีนี่อีก
อ๋อ
ไปละ
เย็นโว้ย
เฮ้ยหนุ่มทำอะไรอ่ะ
คุณตำรวจคะ
อุ้ย
นั่นค่ะ โรคจิตน่ะ
เกมตบมือ ก็มาดิวะ
ตั้งมือพร้อมโจมตี ฮัดเจ้าให้อีกดอกหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยวืด
ไม่โดน นี่แน่เชี่ย
เฮ้ย
ใครวะ
ตรงนี้
ไอ้เวรนี่
ฝนตกหนักจังแฮะแบบนี้กว่าจะถึงบ้านคงค่ำพอดี เฮ้ฉันรู้วิธีกลับบ้านเร็วๆด้วยนะ
เฮ้ย รู้ก็บอกกันหน่อยดิ อย่ากักไว้คนเดียวสิวะ
เฮ้ยระวังUFO
อะไร ไหน
ฮบเขาให้ตบสักหนึ่งที <laughs> แน่จริงก็ตามมาให้ทันเซ่
โอ้ย ไอ้เชี่ยนี่
เฮ้ยเจ้า
เอาเฮ้ย เอา เฮ้ย เจ้างั่งเอ้ย
โอ้ย
ไอ้บ้า เป็นอะไรปะเนี่ย ใครสักคนถามว่า ความสุขคืออะไร ความมั่นคง มั่งคั่ง อิสระ แต่ผมคิดว่าคนเรามักจะมีมุมมองของความสุขที่แตกต่างกันออกไป
<laughs>
แต่ละคน คงมีความสุขที่ไม่เหมือนกัน สำหรับผมแล้ว <laughs> แค่นี้หัวใจของผมก็เต็มไปด้วยความสุขแล้วล่ะ คิดว่านะ แค่นี้ผมก็สุขใจแล้ว
ชืบ
โอ้โห มึงอีกแล้ว มึงไปเล่น ตรงโน้นไป
อะไรวะ
แต่ไม่ว่าจะเป็นความสุขอะไร มันก็มักจะไม่ยั่งยืน ออกกำลังกายตอนเช้า
ป้าบเขาให้
อะเฮือเพศสัมพันธ์ ไอ HP พ่อหมด
อีกสักที
อะเฮือ ไอเวนนี่
ฮึบ
ไม่โดนเว้ยไอ้กาก <laughs> โอ้โหชิบหายแล้วกู เฮ้ย นักเรียนในการที่เราจะหาหลักสูตรค่าสมการในตรงนี้ได้นั่นก็คือ
เฮ้ย
หืม อะไรของมึงเนี่ย
ชอบปิ๊งปิ๊ง
ชึบฮึบฮึบฮึบชึบ
ฮึบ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 
อารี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 
ไอ้พวกห่านนี่ เสียงดังอะไรของมัน รู้ไหมว่าที่ห้องสมุดนะยะ เงียบๆกันหน่อยได้ไหม
ฮะ
อะ
จะไปห้องพักครูเหรอครับ
อืม
แม่ ขยันจังเลยนะครับ
อืม
ถ้าทางจะหนักนะ ให้ผมช่วยนะ
ไม่ต้องหรอกนะคือแต่ว่าขอบใจนะคือว่าฉันต้องไปแล้วล่ะนะ
ครับ ไปซะแล้ว โดนเกลียซะแล้ว ทำไม
เฮ้ยถ้าว่างนักก็มาช่วยกันหน่อยเด้หนักชิบหายเลยเนี่ย
ฮึบ ขี้เกียจเว้ย
เฮ้
อืม หืม
อืม อืม
แล้วจะมองหาพระแสงอะไรวะ
อืม อ๋อ
ไอ้เวนนี่ลูกค้าคะด้านหลังกรุณาจ่ายเงินก่อนดูดด้วยนะคะ
อืม
เอ้ย
อืม
จะมองอะไรนักหนาวะเฮ้ยมีอะไรก็พูดมาดิวะ เอาพูดมาโลดกูพร้อมฟังแล้ว
อืม ช่างเหอะลืมมันไปซะ
เอา
กลับบ้านกัน
เฮ้ยเวนนี่ คืนนั้น ไอ้หอกนั่นมันจะพูดอะไรวะ <laughs>
เล่นมือถืออีกแล้ว ฮึบ อืม
เออ หาขวมึงเอ้ยเดินระวังหน่อยดิ
ว่าไงนะไม่ได้ยินไม่ได้ยินเลยไม่ได้ยิน
เฮ้ย ฮึบ
อืม เฮ้หน่อยแน่
ฮึบ
อืม เฮ้ย
เฮ้ยชึบ
อืม เฮ้ย
ยังไม่หยุดอีกเหรอ <laughs> ไอเด็กน้อย อะไรวะเนี่ยเร็วขึ้นอย่างนั้นเหรอ โอ้โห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 ก็มาดิครับ ฮ่า เร็วจังวะ ทำไมมันถึงเร็ว
ฮะ
โต๊ะกินข้าวลาดา
ไปละ
หืม
รอนานหรือเปล่าโทษทีนะ
ไม่เขาก็เพิ่งมาถึงเมื่อกี้เองอะตัวเอง
ปะไปหาอะไรกินกัน
วายผู้ใดกัน
มนุษย์แฟนเองครับ
นายจะอ้างอะไรอีกว่ามา
ไม่อ้างอะไรทั้งนั้นแหละผมผิดเองที่มาสาย
ก่อนแล้วทำไมไม่บอกกันก่อนล่ะยะเห็นแฟนเป็นอะไรกัน
โอ้ย
ใครผ่านไปผ่านมาฉันก็ร้อนว่าเป็นนายหมดรู้ไหมยืนโง่ๆรอตั้ง2 ชั่วโมงเลยนะอีตานี่เฮ้ย
ขอโทษครับ
อ่ะฉันอบคุกกี้ก่อนออกมาด้วย
ฮะ
ยังไม่ได้กินอะไรเลยใช่ไหมล่ะ เอาไปรองท้องสิ
กอด
หืม ทำอะไรของนายเนี่ยปล่อยนะมันเหม็นเหือ
กอดครับ
คนมองเต็มเลยไม่เห็นหรือไง
ไม่เห็นครับ อืม
น้ำมะนาวร้านนี้โคตรอร่อยเลยเว้ย อ่ะ นี่ ซื้อมาให้อันนึง เฮ้ย ทำอะไรเนี่ย โอ้ เอาเฮ้ย ตู้ปิดอะไรวะ วันนี้ไม่ได้ไปทำงานเหรอเจ๊
ขอเล่นตานี้จบก่อนนะ
งั้นผมไปโรงเรียนก่อนนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เออ
เป็นอะไรนะ
มือถือผมหายไปไหนเนี่ย ตรงนี้ไม่มี นี่ก็ไม่มี ตรงนี้ก็ไม่มี ตรงนี้ก็ไม่มี อยู่ไหนเนี่ย
ไม่เห็นได้ยินเสียงเรียกเข้าเลยนะ หรือว่านายปิดเสียงอะ
มันไปอยู่ไหนกันแน่วะเนี่ย จำไม่ได้ซะแล้วอะว่าเอาวางไว้ที่ไหนอะ
อ้าว นี่ เมื่อคืนพ่อเข้าไปทำความสะอาดอะ เอ้า ลองโทรไปดูสิ
โอเคเลย เบอร์คุณพ่อ เบอร์คุณพ่อเบอร์คุณพ่อ
ฮะ
อ่ะเจอแล้ว พ่อครับ เห็นมือถือของผมหรือเปล่าก็เคสสีเหลืองแถบน้ำเงินหน้าหมีกวนตีนกวนตีนนะครับ อ๋อใช่ใช่ใช่
มันก็อยู่ในกระเป๋าเองไม่ใช่หรือไงฟะ
ผมไปนะ หืม อืม ไปกันเถอะ
ทำไมกัน บอกเหตุผลมาว่าทำไมถึงมาช้า
เพราะตูมัวหาโทรศัพท์อยู่ไงล่ะ
ฉันไม่อยากได้ยินข้ออ้างอะไรทั้งนั้น
มันคือความจริงเว้ย
เฮ้นี่คือโชคชะตาของพวกเราสินะ
ไอเวนเอ้ย
อะไรของพวกมันฟะน่ะ
จริงสิ ได้เอาไอ้นั่นมาหรือเปล่า
ไอ้นั่นน่ะมันอะไรฟะ
ก็ไอ้นั่นไงเล่า
ไอ้นั่นที่ว่า หรือว่าจะเป็นไอ้นั่น
ก็ใช้ไอ้นั่นนั่นแหละ
ไอ้นั่นงั้นเหรอ
แกได้เอาไอ้นั่นมาหรือเปล่าล่ะ ไอ้นั่นน่ะ
ไอ้นั่นที่หมายถึงมันใช่ไอ้นั่นหรือเปล่า
ก็บอกว่าไอ้นั่นไงล่ะโว้ย
แล้วไอ้นั่นมันคืออะไรกันล่ะวะ
เฮ้ยจะเอาใช่ปะ
ฮึ เฮีย เฮ้ยเพื่อนในห้อง
เฮ้ยเธอคนนั้นนี่วะไม่เห็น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 
โอ้ยไม่เห็นไม่เถอะอย่าเห็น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 
คิดออกละ ได้ตอนใหม่แล้วล่ะ
Morning ที่แปลว่าอรุณสวัสดิ์แล้วก็พากย์โดย Manga Tonyen